ครับหงายแล้วครับหงายแล้วครับหงายแล้วครับ หงายแล้วครับ อู้ น่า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  <laughs> ปลากินแบบนั้นพุ่น โอ้ครับโอ้ปลากินครับโอ้ กำลังสิตักปลาอยู่ เอาตัวนี้ก่อนครับ <laughs> ยี่สกขึ้นทั้งหมด หนึ่งสอง สาม ของผมรุดไปตัวหนึ่งนะครับ สี่ห้าหก เจ็ดที่ขายไปตัวหนึ่งแล้วของน้องรุดตัวหนึ่งเป็นแปด ยี่สกเขา แปดตัวนะครับหนานี่มือนี่โอ้ยในสุดก็สำเร็จครับ นี่ ใส่ประมาณ 7-8เลยสำเร็จครับ
สวัสดีครับพี่น้องหม่องปลายสู้ผู้สู้คนครับมื้อนี้บ่าวตุ้มพาพี่พาน้องมาตกปลาครับพี่น้องห่างหายจากการตกปลาไป หลายปีเนาะครับ ปีนี้เรามาตกปลาอยู่บ่อ เปิดตกเนาะครับคันละ100 บาทครับ หมายว่างเลยครับมื้อนี้ มื้อวานอากาศมันร้อนเนาะมื้อวานอากาศร้อนปลาบ่ค่อยกินเบ็ดครับ นักตกปลาบ่ค่อยออกมาเลยปลามันตัวใหญ่ครับปลาหนองนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่ามื้อนี้เราสิได้บ่เนาะนี่ครับ นี่ครับเหยื่อที่เฮ็ดมาเนาะก็ถ้ามันแห้งก็ผสมน้ำอยู่บ่อตกเลยเนาะครับผมไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยครับ
นี่นะครับเหยื่อที่สิไปตกในทริปนี้ของเรานะครับผมมี ลำ1 กิโลกะทิขนมปังปั่น กากมะพร้าวใส่ประมาณแก้วหนึ่งนะครับแก้วน้ำกินเราแล้วก็ แยมโรลครึ่งถุง อันนี้ น้ำกล้วยดองน้ำผึ้งครับผม ประมาณ5 ช้อนนี้เด้อครับ ต่อชุดนี้นะครับ ลุยเลยครับลุยเลยครับ ผสมกันแล้วก็หมักทิ้งไว้2 มื้อครับผมไปตกได้ครับ นี่ครับก็จะเป็นน้ำกะทิเนาะครับกะทิ250 มล.ครับกับ น้ำกล้วยดองครับผมเนื้อทั้งน้ำทั้งเนื้อนะครับ ผมใส่ไป4 ช้อนที่แรกว่าสิใส่5เนาะมันทรงหลาย ก็เลยใส่4ครับ คนให้เข้ากันแล้วเราก็เอาใส่ส่วนผสมที่เราคลุกเคล้าไว้เนาะครับ คั้นให้เข้ากัน แล้วก็หมักทิ้งไว้2 มื้อครับผม2 มื้อนี่พอดีเลยเด้อครับ กลิ่นสิหอมพอดีเลย
เขาอยู่มัดจานหมูกรอบ
เขาได้หลายบ่
โอ้ยจำแม่ไปขายอยู่แม่บ้าน เขาแบบว่า
บ่หน่อยหรอกบ่หน่อยดอกซ้ำนี่โลกว่า ว่าหน่อยนี่แม่นล่ะ
ช่วงที่เขาลงปลานิ่นจันทร์
เอาตักปลาขึ้นมาก่อน
ถ้าเขาไปอีศพหลายนี่ก็ ช่วงนั้น ช่วงว่าหันเนี่ยม้อยนอกน้ำแถวจ้าเนาะปลา
ย่ำใดมันนอก
นอกน้ำมัน
ไม่หนาฝนมันนี่เนาะ
นี่ยามนี่แหละมึงเอาขันฝนแห้งมาเลยมึงมาเบิ่งรถเต็มรถนี่น้ำเท่านี้ สมมติคันมึงฝนตกแห้งมึงถ้าเบิ่งได้เหมือนได้ฝนตกวันที่ปูแห้งมึงถามว่าเบิ่งในมือเจ้าเนี่ย
น้ำบ้านมันไหลลงที
ปูอาม เออน้ำบ้านไหน
ขึ้นเปิดหน้าจอแล้วไหม
มาแล้วครับแต้มแรกครับ ใส่โล่ นวลจันทร์
จากไฟเราก็ยืมหมดละแต่ว่าเรา
ครับของน้องทีมงานที่มานำกันครับผม ที่ยังบุเพิ่นว่าใส่เงาๆ
โดดน้ำพร้อมเมื่อกี้
โดดน้ำพร้อมบ่ อุ้ยคือไปจังซั่นโอ้
ว่าขั้นเป็นโกงถึง
โอ้ไปสูงเลยโอ้
คิดแน่นแล้วคิดแน่นแล้ว
ไปสูงเลย มันสิมาของเอ็นเพิ่นโอ้พุ่นน่ะอยู่ไกลพุ่นน่ะ ป๊าดคือไปไกลคักแท้ มันสิบ่มาของเบ็ดของน้าหมดบ่นี่
มันปล่อยโดนแม่เมื่อกี้แม่
มันแล่นลอกออกไปเลยบ่
งานดังแก๊กรถก็เลยห้องใช่ตุ่มเลย
อ๋อ
ว่ามันดึงเขาอยู่
ไอ้ข้าเบิ่งอยู่พุ่น
มาแล้วมาแล้วขึ้นแล้ว
มาแล้วบ่ เออตึงมันเลยตึงแล้วก็คันยามมันอวยก็ จัดมันมาโลด มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับนวลจันทร์บ่
ว่ามันนวลจันทร์ละ
บ่นวลจันทร์กับปลาจีนละ <laughs> งานนี้ <laughs> กลับมาเร็วบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวเนื้อตักให้
ตัวผาดสายอย่าขวางที่นี่
มาเอาเนื้อตักกันครับ
ว่าเฮ็ดให้ผู้มาใหม่เฝ้าแต่เนาะบาดนี้เนาะ
<laughs> ใจเย็นครับใจเย็น ครับ เอาสวิงแล้วครับ
ปลาอหย่างบุเนี่ยแต่ว่ามันโดดน้ำบ่ใช่กับนวลจันทร์หน่อยเด้อ
มันกลับมาเร็วดิเนาะ
โดดน้ำนี่มีแต่ปลา
ยี่สกเนาะ
ยี่สกคนเดียว
ยี่สกมันคือตัวใหญ่ดิน้องนี่ ดึงเอ็นออกมึงดูมันออกบ่น่ะ เออได้อยู่
เอา
<laughs>
มักแต่ดอกตัวนั่นน่ะแม่
อัดมันมา
ฟังแล้วดิ
อัดมันมา อัดมันมาพี่ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วไม่เห็นตัว ปลายัง เฮ้ยยี่สกยี่สกอู้หางแดงหางแดง
หางแดงหางแดง
มาแล้วครับ หน้าตักให้แน่น่ะ
มา
หน้าตักให้แน่เดี๋ยวให้หน้าลงตักให้ ครับครับค่อยๆค่อยๆใจเย็น มาแล้วครับ
กันบ่ครับ
มาแล้วครับยี่สกใหญ่ครับ
เอามันๆนะพู้ย
<laughs> เอ็นจักปอน 12 ปอนด์
12 ปอนด์มันๆเด้อ 12ปอนด์ก็เบ็ดเบอร์ 3
12 ปอนด์เบ็ดเบอร์3ชินุ เอาอยู่ครับ โอ้ใส่ประมาณมี5-6เนาะตัวนี้
ได้ครับได้เดี๋ยวแป๊บนึง เอาสั่วดีกว่า
มาแล้วครับมาแล้วครับ เอาใกล้ๆนะช็อตนี่ มากับน้อง ของน้องเขายี่สกครับ เมื่อนี้เขาแล้ว ถ้าเสียมาผีวิดต้องมาอยู่ทางพี่ วิดต้องมาอยู่ทางผีถ้าเสียปลาเขาตรงนี้
มาแล้วมาแล้ว
มันกับเขานี่แล้วเนาะ <laughs> ปลายเบ็ดอยู่นี่เนาะ แม่นวิดต้องเอาปลายเบ็ดมาพี่ มาแล้วครับใจเย็นโอ้ยกว่าดีอยู่กว่าขีบพร้อม โอ้โหโอ้ยกว่าขีบน้ำกว่าขีบน้ำ ใจเย็นใจเย็นไม่อยากฝืนมันติโอ้ยไง
โอ้ยมันเกาะเขาปาก
เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ใส่ไงดิมีหกมีหก
เรียบร้อย เดี๋ยว
เรียบร้อยโอ้มีหก
เรียบร้อย
ว่าแต่มันไง
โอ้ยขอบคุณครับ
อุ้ย ไปเมื่อบาดนี้คุ้มนะ
มาแล้วครับ <laughs> มาแล้วครับมาแล้วครับ
เออ ขึ้นได้ปะล่ะครับ
มาแล้วโอ้
งาน
ปาดตัวใหญ่ตัวนี้
มี6-7 โลเนาะตัวนี้เนาะ
สันแขน
โอ้ใหญ่เด้ปุ่นอ่ะ
ก็ 6กับ7
สันแขน
มี5 6 6 6ได้เนาะ6กว่าเนาะ ประมาณ6 โลนะ ยี่สกตัวนี้ครับ
บ่6กับ7เด้อนี่เด้อ
นวลจันทร์ตัวเมื่อกี้ไปเนาะครับประมาณโลกว่าๆตอนนี้ก็รอครับผมเพราะว่าปลาบ่อนี่เนาะ ไอ้ยี่สกนะครับมีตั้งแต่ใส่5 กิโลขึ้นไปเลยเนาะครับยี่สกไปจนฮอด10บวกนะครับเราลุ้นกันว่ามื้อนี้ยี่สกจะเข้าเหยื่อบ่เนาะครับ นวลจันทร์เข้าแล้วครับ แล้วก็นวลจันทร์ไซส์ใหญ่นี่ มันจะมีนวลจันทร์อยู่3ไซส์เนาะครับโลแล้วก็ไซส์2ไซส์3โลแล้วก็ข้ามไปเป็น 5-6 โลเนาะครับมันจะเป็น3รุ่นเนาะนวลจันทร์อยู่นี่ครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันครับว่า นวลจันทร์ใหญ่สิเข้าบ่ยี่สกใหญ่สิเข้าบ่นะครับปลาจีนใหญ่สิเข้าบ่นะครับมันมีอยู่3ชนิดเนาะที่ใหญ่ๆครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันครับว่า สิได้ส่ำใดเนาะมื้อนี้ก็เสียค่าตกไป100 บาทครับต่อคันเนาะเพิ่นเปิดมาโดนแล้วเนาะครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันครับว่าเราสิได้ปลาไซส์ใหญ่บ่ครับ ไปนำกันครับ
นวลจันทร์ที่เฮียเล่านี่ไปนวลจันทร์
โอ้หลุดครับยังไงเลย <laughs> เหลียลอกกาก เสียดาย ใหญ่เลยครับตัวกันผมเป็นรอดเนาะผมกะว่าปลามันที่เขาเครื่องใหม่ตรงนี้เนาะผมจะบังคับปลาไปทางหุ่นเนาะ โอ้เสียดายครับ โอ้ บรรยากาศครับแดดๆครับผมบางเทื่อการตกปลาเนาะมันก็เฮ็ดให้เราท้อนะครับแบบปลาบ่กินเบ็ดเรา ปลาบ่กินเบ็ด แดดก็ร้อนเฮ็ดให้เราท้อนะครับ คือถ้ามาตกปลาแบบนั้นก็จะบ่มีความสุขนะครับเราต้องอยู่กับมันให้ได้ครับผมรอ หวังว่ามันต้องกินของเราแน่นอนล่ะครับ
มาแล้วมาแล้วตักปลาก่อนตักปลาก่อน
ไปไหนนะครับไปไหนเนี่ย
ตักปลาก่อนตักปลาก่อนตักปลาก่อน นี่ ระดับประกาศอยู่นี่ไม่ต้องห่วง เออประกาศ
แย่กันเขาจริงๆแย่มันธรรมดาเนี่ยเป็นบ้านหลายเดียว
แม่โทรศัพท์คือบัตรของผู้ใดล่ะโทรศัพท์
ผม อยาก
จะฝ่ามาได้ครับมาใช่ เดี๋ยวผมงัดปลาก่อน ยอมเถอะยอมเถอะ
เดี๋ยวกินน้ำก่อน
ตัวนี้มันปานมันจัด
พอไปสูง นี่มาทำตัวกันไม่เป็น
ยอมแล้ว นวดจันนวดจัน
เขาขาว
โอ้นวดจันเขาที่ปลาเลย
ปลาจีนซ้ำ
ไปยัง
ไปกิน
โอ้ยปล่อยมันรุดซะสนะ
ขออย่างนี้ขอ แล้วพ่อมันเศร้าหลากเนาะ แค่เดียวแล้วมันก็หยุดนะ
มันผิดสังเกตแต่มันเป็นน้ำนะ
มันบ่ถือปากนี่นี่ปลา
คือ
แห้งมันหลายโล
แม่น
ชิบไอ้ตุ้มชิบ
นี่ป่ได้เมื่อวานนี่ตัวนี้ ได้เจ็ดได้เก้าเมื่อวานได้เก้าลูกตัวนึง
ว่าแมนครับ
พอแล้วเจ็ดไปแล้ว
เรียบร้อยเออ
ไงว่าจะโต
เมื่อวานวันน้อยๆน่ะ9 โลพุ่นเด้อน่ะไปสั่ง นั่นเห็นบ่เอาแม่คันต่ำ8ซะละ
โอ้
เอาแม่คันต่ำ8ซะละ ว่าบ่อยู่ดอก8 8บ่อยู่ซ้ำโตหมู่บ้านเลย
บอกแต่มันเข้าเอ็นดีหรอก
ซ้ำโตหมู่บ้านนี่เลย เออซ้ำโตหมู่บ้านนี่เลย9 โลเลย มันขาดแล้วขาดแล้วอุ้มเส้นรถขาดแล้วอุ้มเส้นรถเลย
เขาของผู้เดียว
ใช่ บ่ต่ำ8 โล
เนาะ
บ่ต่ำ8 โลไข่เต็มท้อง
มึงเนี่ยฝ่ามือ ฝ่ามือใหญ่ๆไปกับตัวปลาแบบป๊าดถู
บ่มีขวดไว้กับเทียบเนาะ
ครับเขาอีกแล้วครับยี่สกครับ โอ้
มันลากเทื่อนึงแล้วครับเมื่อกี้มันว่างก่อน
ย
รอบนี้ก็เลยปิดเบรกอัดเลยนะ
ยี่สกยี่สกโอ้ขั้นกันหน่อยๆซะแล้ว <laughs> กินอยู่ไกลนี่ครับ <laughs> เอากันโยนเล่น
โยนลงใกล้ๆมันบ่อนอยู่นี่ตะเตี้ย
โยนเล่นคุยกันครับแมนบ่อนอยู่นี่ก็เลยโยน คุยกันเล่นอยู่นี่ล่ะ ปิดเบรกใส่เลย
ใครบ่อันไปเนาะ
เปิดเบรกไว้เปิดเบรกไว้มันทันได้ยอม สปิวเขาเจ้ายังขั้นหน่อยก็นี่ดอก
แห้งน้อยแห้งอ่อนดอกเตี้ย
มันหมูเต็มปาก
โหได้เด้ครับได้เด้มันเอาไว้นี่เอาประจำ
ได้เขาเจ้าได้บัก10 กว่าโลก็ยังได้ไว้เนาะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเบ็ดสองเด้อ
12 ปอนด์ 10 ปอนด์หนึ่งครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
โอ้
เดี๋ยวเด้อ
เอา
เดี๋ยวเด้อ
มา
หัวเชิดแล้วก่อน
เดี๋ยวเด้อเบ็ดสองยวกคอ
ขอดีว่าล่ะเวียด
มันหมูเต็มปาก มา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 พี่มาลงมา
คนครับเบิ่งคนครับสั้นแล้วครับ <laughs> ปลาครับ เออเรียบร้อยโอ้ใส่นี่สวย
เราแท้
โอ้
ฮ่าฮ่า
มันซ้ำกันหมดตัวนั้น
ฮ่าฮ่าฮ่ามีหามีหา
ครับ บ่หกขึ้นหกขึ้น
หกกันคือเก่าบ่ครับ
ใส่ มันหมูมันเปลวนั่นบ่
มันสามชั้นอยู่ร้านหมูกระทะไงครับ
เตี้ย
ไปกินหมูกระทะกันเลยอั่น
เอาบ้าก็น่าติ
หัวมันนำกันนะ
เดี๋ยวมักยังบ่เอา
มันก็ซอยซอยซอยใส่ผงชูรสนี่แหละครับ
เตี้ย
เอาละครับเป้าตุ่มเอาละครับ ลงไงโอ้ยมันเงินบ่เปิดเปิด ต้องเอ ไว้เท่านั้น
กินน้ำอยู่มันสบาย
เพราะว่าเพื่อน เขาที่เรียกกันบ่เอาแม่ก็เลยสงสัยสบายแม่
เอาขั้นนี้ก็ดึงขั้นนี้
ว่ามันได้ดึงแล้วว่าหันบ่แม่นดอกสวาย แต่สวายก็แห้งเด้ล่ะ
ใส่เลยบ่ใส่เลยบ่ไอ้ทุ่มใส่เลยบ่
งัดมาเลย
มันบ่มานี่มันสิยุ่งกัน3 4 5พุ่นนี่นะ
พยายามงัดมาอยู่ดิ
ไปแล้ว
ใส่ยาวๆเลยพุ่น
พยายามงัดมาอยู่ดิ
ขึ้นก็บ่ได้ไอ้ตุ้มขึ้นบ่ได้แล้ว ใส่เลยบ่ขึ้นบ่ขึ้น
เนี่ย
ไอ้ตุ้มปลาบ่ขึ้นแล้ว เออ บ่ไอ้ตุ้มบ่ขึ้นแล้วบ่ขึ้นแล้วใส่เลย เออ
ของวะ
เอาไปอยู่ไอ้ตุ้มขามใส่ยาวๆเลยใส่ยาวๆบ่ขึ้นแล้ว
มันของอยู่บ่
บ่ขามมา คันดึงกลับนั่นล่ะสิของหมดเลยทุกสายเลย ขามมาพี่ขามมาพี่
โอ้ยในที่สุดก็สำเร็จครับ นี่ ใส่ประมาณ 7-8 เลยสำเร็จครับ ใจเย็น
ว่ามันแห้งผิดปกติ
ใจเย็นใจเย็น เก็บรอยครับหงายแล้ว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 ครับ หงายแล้วครับ อู้ น่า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  <laughs> ปลากินเบ็ดนั่นพุ่น โอ้ครับโอ้ปลากินครับโอ้ กำลังสิตักปลาอยู่ เอาตัวนี้ก่อนครับ
สายสุดแล้วไอ้ตุ้มมีแต่เลี้ยงเราเท่านั้น
นี่ครับ เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
เขารถดำอยู่หันเขาอยู่ต้นตาล
เนี่ย
เอาครับทางนี้กำลังอัดเลยครับ วางโทรศัพท์ไปนี่เลยเอาถิ่มเลยโทรศัพท์
คือเบาแท้
เฮ้ย มันย้อนครับมันย้อนครับกล้องมา
โอ้ยย้อนอีหลี
อย่ามาอยู่เปลี่ยนเบื่อ มันดีของทั้งเทิงพุ่นไหมอย่ามานี่ครับปลายเบ็ดน่ะ ครับครับแมนครับ
คลองกันเองละบัด
เฮ้ย ของมาครับ
คลอง
ของก็ไปยังก็ไปยัง ของมันของมาก่อนครับเดี๋ยวเปิดหน้าเราออกเลย ให้มันของไปสักวันนะ
แค่บ่น่าตัก
เดี๋ยวแล้วครับปลาเนี่ยเอาเข้ามาสักวันตามมาเนี่ยตัก ของสั่งมันครับปลายัง สวาย นุ่นจันบ่เดี๋ยวผมเอาแนวตักมาก่อน
ยี่สก
เดี๋ยว หาแนวตักก่อนครับแนวตักอีกอันหนึ่งดิ
เปีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจฮ้อนใจฮ้อนยังงัดปากมันถึงนะ มันอยู่ในน้ำไปก่อน
เอา
โอเคครับ
เอา
หนองบ้านเพียปู ตำบลเชวานอำเภอเชวานจังหวัดอุดรธานี
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
ผมครับตัวนี้ครับของปลานะครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ตัวนี้ก็ประมาณ3 โลกว่าเนาะ
3 โล3 โลแล้ว
3 โล
อัพ
3อัพอยู่ดอก3น้อยๆเนี่ยเนาะ
ตามได้เจอ
3ได้อยู่ดอก
ตัวน้อยหน่อยก็มูในรายการ
โอเคครับโอ้ใหญ่ <laughs> กล่องไม่มองซัก พี่น้องเอ้ยบานนี่โอ้พี่ปลา
มาของเก่าพี่
เอาเปลี่ยนมือตัก <laughs> ข้าจะตาย <laughs> เฮียเพิ่น เปิดบานนี้ย่อมแล้วย่อมอยู่นี่ละ นี่ละมองอัดปลาดีที่สุดแล้วนี่ห่มนี่ เซียนวิทย์ บ่ท่านยอมบ่
บัวใส่เอียบใส่เอียบแบบนั้นเลย
ใส่เอฟเลยบ่ 8 8 8บวก
ประมาณพุ่น
เปิดไว้เปิดไว้ เฮ้ยปะทอ ตัวมึงหันดอกนี่แต่ว่าก็มี7อยู่6 7
มันตั้งห้อง
แม่นครับไปสมมันตั้งเป็นจังซี่ล่ะ รถถัง มาแล้วไต่ฟังนี่มาแล้วเดี๋ยวท่านยอมบ่ท่านยอมยาครับยา ตักบ่ได้ดอกน้องมันหงายท้องพังงางหุ่น มันติดเต็มดีอยู่ดอก
กินมันหมูอีกแล้ว
มันกินโฟมบ่
เขาเบิ่งจับเปล่านะครับ
เม็ด เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวขอตักก็ได้ นี่เรียบร้อยแบบนี้ เรียบร้อย ครับ ปิดทริปครับผม มียี่สกขึ้น ยี่สกขึ้นทั้งหมด1 2 3ของผมหลุดไปตัวหนึ่งนะครับ4 5 6 7ที่ขายไปตัวหนึ่งแล้วของน้องหลุดตัวหนึ่งเป็น8ยี่สกเขา8ตัวนะครับหน้าในมือนี้ มานำกันกับทีมงานนะครับ3คนครับผม อ๋อพี่น้องปลายี่สกน้องเพียปูนะครับอำเภอเชียงบ้านจังหวัดอุดรธานีนะครับ มีแบบแต่ละไส้นี่มีตั้งแต่6ขึ้นเลยเด้อครับ6ฮอด10เลยนะครับ ก็แล้วแต่เฮาสิมันใส่ใดเนาะ ก็ยี่สกขึ้นก็ที่เห็นนั่นแหละครับ ปลาก็แบบ สุดยอดครับผมปิดทริปกับทีมงานมา3คน หากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวตุ้มด้วยพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปครับผมกดรูปโปรมือด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ